6 เดือน เออ ก็พาไปโรงพัก พอเขาจับเสร็จพาโรงพัก พาไปทำไรโรงพัก กินหนมจีนมึง พาไปไว้
ในห้องขัง โอ้ ถึงทีนี้ก็พาไปอยู่เรือนจำพระราชบางหมาก อะไรนะ พระราชบางหมาก ราชวัง อยู่ตรงไหน บางหมาก อะไรพระราชวัง รางไง เห็นไหม พาไปไว้ราง มึงคิดดู กูคนฉลาด มึงคิดแล พ่อเขียนจดหมายมาหากูทุกวันเลย ว่าลูกเปี๊ยกเออ ตั้งแต่ลูกเปี๊ยกติดรางนี่นะ ไม่มีใครช่วยขุดหลุมยางเลยลูกเออ กูนั่งคิดนอนคิดอยู่ว่าพันพรือดีวะให้พ่อได้ปลูกยาง แล้วมึงทำพรือ กูเลยตัดสินใจเขียนจดหมายหาพ่อ เขียนจดหมายหาพ่อ เขียนจดหมายหาพ่อ เขียนว่าพรือ เขียนว่าพ่อครับ ที่หลังบ้าน 30 ไร่พ่ออย่าขุดนะครับ ใช่ พอดีลูกเปี๊ยกเอายาบ้าไปฝังไว้แล้วทุกๆ จุด มึงคิดไหม พอหัวเช้าเท่านั้น ใช่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสี่โรงพัก จอบคนแหลม คนแหลม คนแหลม ใช่ ขุดหลังบ้านกู เจอไหมยา ไม่เจอ ไม่เจอ เออ กูถูกฟ้าผ่าเพิ่มข้อหาอีก 6 เดือน พันพรือ โกหกนาย โกหกนาย กู 6 เดือนจริงไง แต่ว่าลูกพ่อกูได้ปลูกยางนู่น ได้ปลูกยางพรือ ไปแล ถ้าเห็นไหม สี่โรงพักมึงคิดแล ขุดเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถว พ่อกูได้ปลูกยาง <laughs> วัน เออ พี่พูนแก้ว พี่เปี๊ยก ครับ ไม่ทราบวันนี้น้องติ๋มเรียกพี่มานี่ธุระไรน้อง คืออย่างนี้พี่พูนแก้ว พี่เปี๊ยก ก่อนที่เราจะเปิดร้านคาราโอเกะเนี่ย เรามานั่งคุยกันก่อนพี่ ว่าวันนี้ใครมามั่ง และวันนี้ใครลามั่ง ไอ้เรื่องบุคลากรหรือว่าบุคคลนี่ต้องถามน้องเปี๊ยกครับ เพราะว่าผมนี่อยู่ฝ่ายอาหาร ไอ้น้องเปี๊ยกนี่อยู่ฝ่ายบุคคล ใครมามั่งพี่เปี๊ยกวันนี้ และใครลามั่ง วันนี้ไอ้มักกี้วันนั้นลาคลอด ถึงไอ้เพิงพสุธารถชน มาแต่นันทวุฒิกับไอ้นันทกูล ชื่อไอ้ไรเย็ดแม่เหมือนยักษ์ทั้งเป็น กูตั้งชื่อเอง แต่ว่าที่ขาดอยู่คือนักร้องครับ นักร้องครับ ก็รับสมัครสิพี่เปี๊ยก หายากนักร้องสมัยนี้ พันพรือน้องเปี๊ยก โอ้ หายากจริงพูนแก้ว นักร้องสมัยนี้ สมัยก่อนมึงคิดแลต้องไต่เต้า ต้องไต่เต้า สมัยก่อนต้องไต่เต้า ต้องไปอยู่บ้านนายห้าง ต้องไปตามนายห้าง แต่สมัยนี้เอาเต้าไต่กันนี่ เอาไรนะ เอาเต้าไต่ พันพรือเอาเต้าไต่ ถ้าของใครใหญ่คนนั้นนะ โอ้ ฮัดดู มึงไม่เห็นดูคนตั้งแต่จากกันดู ใบเตย อาร์สยาม มึงคิดแลคนกว่าป้า มึงคิดแลเหมือนอีระเบิดนั่น พันพรือ นมปลาปลา มึงคิดแลเท่าลูกพร้าวได้ โอ้ ฮัดดู แล้วเพลงสมัยนี้กับเพลงสมัยก่อนร้องใช่เหมือนกัน แบบไหนล่ะพี่เปี๊ยก ก็เพลงสมัยก่อนมีความหมาย ไม่เห็นเหรอ จากอีสานบ้านนา มาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุย เพลงเพราะสมัยก่อน พอมาเพลงสมัยนี้ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริง อุ๊ย ว้า แม่มคันหูแต่มือก็วางขาเพอ วางขาเพอ แล้วมันจริงไหมอ่ะ ไม่รู้อะไร ไอ้ใบเตย ไอ้ซันเสมอหัวกัน อีอาภาพร อีนมเตอมันอย่าร้องให้กูเห็นนะ พันพรือแล้ว มึงไม่เห็น ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างและขนาดนี้ แล้วหีหนาดไหน พันนั้นน่ะ และพันนั้นจริง ที่ว่าผู้หญิงเรามันเสียความสาวเพราะอะไรอ่ะ ชอบไหม ชอบไหม อุบาทว์นี่ เพลงนู้อย่าร้องให้กูได้ยินนะ เพลงอะไร ห่อให้ด้วย ห่อให้ด้วย ลูกใครหลานใครล่ะพ่อ หล่อหล่อ เอาห่อให้ด้วย มึงแล มึงแล ผู้หญิงสมัยนี้แหละ ผู้ชายเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหมดแล้ว เห็นไหม ต้องห่อไปกินบ้านน่ะ เพลงร้องต้องร้องให้เหมือนสมัยก่อน เห็นไหม เพลงสมัยก่อน เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป้าจะเนียงคอยหวัง เมื่อไหร่จะกลับบ้านนา เห็นไหม เพลงสมัยก่อนร้องเพราะเพ ไม่ใช่เหมือนเพลงสมัยนี้ ตะลึงตึงตึง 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 เห็นไหม 3 นาที ตะลึงตึงตึงงั้น ไม่รู้ไอ้ไร นี่มาเพลงแล้ว งัดตังงัดตังงัดตังงัด งัดตังงัดตังงัดตังงัด แค่ไปงัดหน่อไม้นี่มึงคิดดูตะ ห่อหมกบอกเอาไปฝากป้า ป้าไปหน้าเดียวกัน ไม่รู้ไอ้ไร ร้องเพลงไม่ต้องร้อง อย่าปล้นศีลธรรมคนฟัง โอ้ มาตรฐานน้องเปี๊ยก เรื่องเพลงเรื่องไรชัดเจน ชัดเจน ร้องเป็น ร้องเป็น สักผลงานเพลงพี่เปี๊ยกได้ไหม เพลงนี้เอาวะ เพลงนี้มอบให้ มอบให้ใคร มอบให้คนข้างเรือน ใครเล่าคนข้างเรือน มอบให้บ่าวจูด ใครนะ บ่าวจูด พันพรือ แกชอบเลี้ยงไก่ โอ้ บ่าวจูดนี่ชอบเลี้ยงไก่ ชอบเลี้ยงไก่ ชอบเลี้ยงไก่ เออ มึงร้องเพลงขอบคุณหนูเจ้าภาพก็ซื้อ เขาทำข้าวผัดมาให้แล้ว ไอ้ไรก็ ข้าวผัด ข้าวผัด เออ ผัดข้าว ผัดข้าวไร ข้าวผัด นั่นเนี่ย โอ้ อย่างน้ำจิ้มกันนู่น หมูย่างเมืองตรัง หรอย โอ้ อัน ร้องเพลงได้ไหม เพลงเกี่ยวกับเมืองตรัง ได้ ร้องพรือ กราบพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ท่านคิดเมตตา นำยางพาราต้นแรก มาแจกขยาย จนบัดนี้ ศักดิ์ศรีพวกเราชาวใต้ 7 โล 100 แล้ว <coughs> ศักดิ์ศรี น้ำยางมาหล่อเลี้ยงกาย พวกเราชาวใต้ทุกคน พระคุณท่านนี้ รู้ดีว่ามีมากล้น พวกเราชาวใต้ทุกคน จะจำจนสิ้นชีวา น้ำระบือไปทั่วแดนดิน ไม่สูญสิ้นถิ่นเมืองตรัง ไอ้ไรนะสาว ก็ถามก็มือทับ มันไม่ใช่เกี่ยวมึง นึกว่าถามกูเลย เอา สักหนึ่งผลงานเพลงน้องเปี๊ยก ฟังเพลงนี้ครับ เพลงไอ้เขียวหางลายครับ ผลงานเพลงของท่านอาจารย์ไชยยันต์ ตะลุงลูกทุ่ง จากไปเป็นเวลา 7 ปี ครบเมื่อวันที่ 15 มีนาที่ผ่านมา สักหนึ่งผลงานเพลง เพลงนี้พี่น้องครับ เพลงมีให้ฟัง หนังมีให้แล กาแฟถ้าอยากกินก็ชงกินกันเอาเอง หรอย สักหนึ่งผลงานเพลง เสียงปรบมือหน่อยครับ เขียวหางลายครับ หรอย น้องเปี๊ยกมาจัด เราขอบพระคุณหลวงตู่หนังสุรชัย ส.ทรงธรรม คืนนี้มาให้กำลังใจกัน ชัดเจนหลวงตู่เรา หนังสุรชัย ส.ทรงธรรม อาจารย์แดง พอขึ้นปีใหม่ เลี้ยงไก่ไว้ชนสองตัว พังพรก็บัว เอาไปหนึ่งตัวตอนสาย เหลือไก่ตัวเดียว มันเชื่อไอ้เกี้ยวหางลาย โลบน้ำลงมินเอาไว้ เดินอยู่แค่ใต้ชายคา เพื่อนรักมา มันบอกอยากกินเหล้า ไปเซ็นเหล้าขาว ที่บ้านน้าสาวดีว่า หาไม้กับแกลม เพื่อนก็นั่งเยี่ยมตา พอเห็นไอ้เขียวเดินมาเพื่อนบอกว่าอยากกินต้มไก่ เสียดาย แต่ไม่อยากคัดคอ เพื่อนมันกล้าคอ เราจำใจต้องอาย อีชนเศร้านา แต่ว่าคัดเพื่อนไม่ได้ ไอ้เขียวหางลาย ต้องยอมเฉดอายเพื่อนเรา อมนากันกลานี้ ไก่ชนตัวที่ข้างเรือน ด้วยความรักเพื่อน ต้มไก่แล้วมานั่งเมา พอเราเมาลับมันยอมเข้าหาเมียเรา เมียทุกเพื่อนเอาพวกไก่ตัวเดียวเชื่อไอ้เขียวหางลาย เพื่อนหนัก มามัน แล้วก็จือให้เพื่อนกิน ไก่ตัวโดนก็ต้องไม่เพื่อนกินพอเราเมาเพื่อนเอาเมียให้มันได้ปะเนี่ยปอตีโดเอ้ยไอ้เย้ย ไร เสียดาย แต่ไม่อยากคัดคอ เพื่อนมันกล้าคอ เราจำใจต้องอาย อีชนเศร้านา แต่ว่าคัดเพื่อนไม่ได้ ไอ้เขียวหางลายต้องยอมเช็ดอายเพื่อนเรา อมนากันกล่าวนี้ ไก่ชนตัวที่ข้างเรือน ด้วยความรักเพื่อน ต้มไก่แล้วมานั่งเมา พอเราเมาลับมันโยงเข้าหาเมียเรา เมียทุกเพื่อนเอาเพราะไก่ตัวเดียวเชื่อไอ้เขียว หางลาย ไปจูจุกไก่ตีเกี้ยวนาลูกนะ ครับ ขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือที่เหลือ ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก เหมือนชื่อบ้าน ไอ้ไร กรอกแกรก กรอกแกรก หรอยมาท่าน ขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือ ขอบคุณมากสำหรับข้าวผัด ขอบคุณมากสำหรับหมูย่าง หรอย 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 หรอยแต่ลูกกู ใช่ ผิดเวลาเถิดนะ พันพรือ กูบอกเจ้าภาพทุกทีอะ ใช่ ว่าคอยยกให้ตอนเลิก ใช่ ของกูบอกเลยคำเดียว ใช่ ดู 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 ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับนายหนังได้ ดู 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 ดูเจ้าภาพทำ ทำไมถึงทำละกับหนังได้ ข้าวผัด ข้าวผัดแล้วก็ส่งมาอยู่ จะบอกให้รู้ไอ้ที่ว่าดัง กิน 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 กินเข้าไปให้ดี บอกน้องบอกพี่หมูย่างเมืองตรัง ดู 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 ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับนายหนังได้ ใช่ ได้แต่มอง ใช่ แต่ทำอะไรไม่ได้ ใช่ กูได้แต่แลเขากินกันนี่ พันพรือโน่มือทับโน่จับจับพ่วม จับจับพ่วม พรือจับทีใส่ปากทีหนึ่ง หรอยว่าเพื่อน มือกลองไม่ใช่ต้องโผล่แล้วนี่ ใช่ กินแล้ว มือปี่แล้ว มือปี่แล้ว หรอย บางคนก็นั่งหลับ จะหลับตาลงกันได้อย่างไร ฝืนใจนั่งหลับ มือฉิ่งมือทับหลับลงพร้อมกัน เหล้าภาพเจ้าขาว ไอ้หรอย เหล้าขาวเจ้าภาพมันขอ ไม่พอหรือนั้น แดกตั้งแต่ครึ่งวันไม่ทันขึ้นโรง บอกจริงๆ นายหนังปวดหัว ค่าตัวเต็มชาติ ถ้าขาดสักบาทมันหาว่าโกง อ๋อ อันนี้หรอย ดู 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 หรอย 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 มือปี่ก็เป่าให้พอแค่ได้ ตั้งปี่เกาหลังไข่ตั้งนาน <laughs> ให้รู้อะไรเพลงส้มกูนี่ หรอย ชัดเจน ไม่ทราบว่าวันนี้น้องติ๋มเรียกพี่มาธุระไรน้อง คืออย่างนี้พี่พูนแก้ว พี่เปี๊ยก วันนี้น้องจะออกจากบ้าน ไม่ทราบน้องอีไปไหน พี่พูนแก้ว พี่เปี๊ยก ตอนนี้เนี่ยน้องติ๋มก็อายุ 20 กว่าแล้วพี่ น้องก็อยากที่จะหาผู้ชายสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ครอง มาเป็นคู่ครอง ถูกต้อง แล้วไม่ทราบน้องเอาคนพันไหนครับ เอาคนแบบไหนก็ได้ ให้ขยันทำมาหากิน เข้ากับติ๋มได้นะ ไม่ถือสาว่าติ๋มเคยเป็นโสเภณีมาก่อน แต่ตอนนี้น้องติ๋มมีตังค์หรอก น้องติ๋มมีเงิน ไม่ต้องมีผัวก็ได้นี่น้อง มันไม่ได้หรอก ถูกไง มันอีได้พรือ เงินกับความหรอยไม่ก็เหมือนกัน ใช่ไหม กูถามที มีเงินเป็น 10 ล้านกับมีไอ้นั่นดุนเดียว อันไหนหรอยกว่ากัน เอ๊ะ เชื่อกูตะ อีกันแลจะเรื่องพันนั้น เอาตะ มึงอย่าเลย ก็ไม่ชอบคนหน้าโรง ให้ที่นี่ไม่รู้ แต่ถ้านครบ้านกูเฉยอะ ถ้าผู้หญิงไม่ได้นอนคำไข่ผัวมานอนหลับไหม อุบาทว์อยู่พันนั้น แสดงว่าน้องอยากหาผู้ชายสักคนหนึ่ง หาผู้ชายสักคนหนึ่ง นายหัวไข่เอาไหม ถ้าไม่เอานายหัวไข่ก็เอานายหัวจอนก็ได้ พี่ตาลตบตายโหง มาพรือแม่กูคอยคุยให้นะ เอาไหม คนมีเมียแล้วน้องไม่เอา ไอ้ยา เอาใครดีวะ ตาพันเอาไหม ยังตำรวจเด้อ มึงถามป้าตุนแลตะ ว่าตำรวจไม่รอด ถึงว่ากูพันนี้ ถึงอายุพันนี้ กูไม่ให้ใครไหม ใช่ เอาไว้นอนย่ำรวย เห็นไหม เหมือนเมา แม่ว่าไว้ย่ำรวย ปี้กัน น่าจะปราบเกลียด ไหนกูโกกนี่ หยอกเล่น เอาไหมกับตาพัน โน่ ป้าตุนไม่ให้แล้วโน่ โน่ แกว่าให้ หรอย เอาไหมกับตาพัน อยู่หล่อไหมอะ หล่อไม่หล่อเลย แต่เสียดายแหละ เอาตา หล่อจริงหรือเปล่า หล่อเชื่อตา หุ่นมาตรฐาน ชุดทับในเรียบร้อย เอาไหม โอ้ ถ้าเชื่อตาวัด เรื่องบนเตียงนี่เอาตา ครั้งหนึ่ง 3 ชั่วโมงได้แล้ว ป้า ตั้ง 3 ชั่วโมงน้องเปี๊ยก เออ เรื่องบนเตียง 3 ชั่วโมง เอากันไหม อ๋อ แล้ว 3 ชั่วโมงทำพรือ ว่าไงได้ขึ้นเตียง 2 ชั่วโมงเหลือ พี่กันอยู่ปะนั้น โอ้ตา ได้ตาพันลุกทั้งคืนเลยแหละ ลุกทั้งคืน เออ แกยังยาดีอะน้องเปียก ยังยาดี ยาไหร ท่อมหลังบ้านนะ ใช่ ของดี ใช่ แกว่าท่อมเนี่ยนะ ใช่ ท่อมเนี่ย กินแล้วไข่แข็ง ไอ้ไหรก็ ว่ากินแล้วไข่แข็ง มึงรู้พรือ แกว่าสรรพคุณลุกทั้งคืนเลย ลุกทั้งคืน เออ ว่าไข่ลุกทั้งคืน ไม่ว่าลุกไปเยี่ยวทั้งคืนเลย ใช่ ลุกไปเยี่ยว กินน้ำมากแหละ ใช่ ขมแหละ อ๋อ อันนี้ ฉันไม่เอาหรอก จะได้เอาคนอายุเท่าเทียมกับฉัน ก็สุดแล้วแต่น้องครับ น้องจะไปตอนไหน แล้วไปวันไหนอย่างไร ฉันจะไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ ดูแลร้านน้องด้วยนะ ถ้ามีอะไรก็โทรศัพท์หาน้อง ไม่ทราบเบอร์ไรของเติ้น เบอร์ของน้องก็เมมไว้ดินะ แล้วของพี่เปียกอะ ตอนนี้ใช้เบอร์อะไร ตอนนี้อะ ใช่ ตอนนี้ก็ 5907025 5907025 ครับ ศูนย์อะไร ศูนย์ทั้งเครื่องเหลือแต่ปลอกเปล่าแล้ว และของพี่พูนแก้ว ทำไมน้องโทรไปแล้วทำไมถึงไม่ติด เสียเหรอ ไม่ใช่เสียครับ แต่ว่าโทรแล้วไม่ได้เสีย ถึงเขาตัด อ๋อ อันนี้ ถ้าพันพรือ ไลน์มาแล้วกัน ไอ้ไหรก็ ไลน์ ไลน์ เออ กูเนี่ยเพราะว่าเรื่องไลน์นี่ที่เอาเมียได้ทุบตายเพราะไร พันพรือ อ๋อ เพราะเรื่องนี้ นี่กูแต่งไว้เพลง เพลงอะไร เมียเช็คไลน์ วัน เออ ว่าพันพรือ เมียจับได้กำลังเช็คไลน์กับกิ๊ก ถูกลงกับกิ๊ก แก้มหยิกใต้ในก็ไป เปียกเขาบอกหู ไม่รู้จะมาป่าใด ไม่ทันแหลงไร เจ็บใจจนลืมความเจ็บ แม่กิ๊กก๊อก เธอย่องมาทางด้านหลัง ไม่ทันระวัง กำลัง in love ออบแอด นัดไปที่เดิม คอนเฟิร์มกุ๊กกิ๊งกรอบแกรบ เมียเรามันแอบ ยบแลตั้งแต่ป่าใด ทำพรือกันละทีนี ช่วยคิดที เห็นทีไม่มีอภัย โทรศัพท์เมียคว้ามับตอนเราตกใจ เห็นเม็ดแล้วซา หรือว่าเรื่องไรต่อไร เก๋กุ้งกุ๊กไก่ ใครต่อใคร โอ้ยตายแน่เรา เมียจับได้ พ่อยายก็คงเรื่อง พ่อตาคงเคือง สร้างเรื่องให้ลูกสาวเขา ฟังวังเพื่อนเอา ระวังจะเจอเหมือนเรา เพลาได้เพลาเพลา เวลาเราไว้เป็นตัวอย่าง
อ๋อ ชัดเจน ปัด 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 เนี่ยมันอยู่ฝ่ายบุคคลพอไรอะ
ชัดเจนเลยกูอะ ดูแลให้น้องด้วยพี่พูนแก้ว พี่เปี๊ยก
ครับ ให้น้องเดินทางโชคดี
ฉันลาก่อน
ครับ ไปน้องเปี๊ยก มึงรับสมัครนักร้อง
ไม่มีปัญหากู แล้วกูคัดเอง นั่นรายการไมค์ทองคำนะ ถ้ากูได้เป็นคณะกรรมการนะ เอาตะ พันพรือ ได้คนเดียว มึงเชื่อไหมว่าทำไมคนใต้ถึงไม่ได้ไมค์ทองคำ ใช่ เพราะว่าคณะกรรมการคนอีสานพี่ โอ้ อันดู มึงคิดแล ถ้าใครร้องเพลงใต้พัดหมด โอ้ อันดู ต้องร้องเพลงอีสานเป็น ต้องร้องเพลงลิเกเป็น อ๋อ อันดู ถ้าไปร้องหนังลุง อ๋อ ไม่ได้ทางของคุณ คุณต้องไปเล่นหนังเหมือนเดิม อ๋อ อันดู โรเปลือกเว้นไปหลายคนแล้วเหรอ ทั้งหนังทั้งโนราไปประกวด ไม่เข้ารอบออดิชั่นสักที
อ๋อ อัน มันอยู่ที่ความสามารถน้องเปี๊ยก เออ ใครก็บอกแล้วว่าพรสวรรค์ พรแสวง ก็บอกแล้วความพยายาม คนเราก็เหมือนกัน บางคนอยากเป็นหนัง บางคนอยากเป็นโนรา บางคนอยากเป็นนักร้อง นั่นแหละมันจะต้องมีอุปสรรค เข้าใจไหม
ฮะ
มันต้องมีอุปสรรค มันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีเครื่อง สิ่งที่นับถือเป็นที่ยึดจิตใจ เพราะคนเรานี่น้องเปี๊ยกเออ เราเป็นผู้ชายอกสามศอก นั่นแหละต้องมีเรื่องของรางของขลัง มีเมียก็เหมือนกันแหละ นั่นแหละของเมีย พันนี้เสื้อนุ่งเสื้อใน กางเกงนุ่งกางเกงใน อันอย่าถูอย่าต้อง เวลาเมียให้ชงให้ซักกันอย่าซัก
พันพรือ มันอีเสื่อม มันอีเสื่อม
เออ
พันพรือ
ก็บอกว่าถ้าถูของพันนั้นนะของเสื่อมเป็น เหมือนรอดราวผ้าพันนี้ แต่เหมือนเราใส่สร้อยพันนี้ ใส่พระรอดราวผ้าก็ว่าเสื่อม
เสื่อมจริง
เออ
เอาพันนี้วะ ต่อเช้าถ้ามึงว่ารอดราวผ้าแล้วเสื่อมใช่ไหม
เออ
ต่อเช้ากูทดสอบ กูอยู่ท่าฝั่งนี้ มึงอยู่ท่าฝั่งนู้น ต่อเช้ากูเอางูเห่ามานะ สักตัว ใช่ พามารอดราวผ้า พอรอดราวผ้าจากตรงนี้ไปหามึงแล้วมึงคลุบเลยนะ แล้วคลุบแล้วหัวไม่ฉก แล้วฉกพรือกันเสื่อมแล้ว อย่าไปเชื่อมาก พูนแก้วเอ้ย เรื่องงมงาย เรื่องกางเกงในเมียก็เหมือนกัน แม่เอ้ย อย่าเที่ยวแตะ อย่าเที่ยวต้อง มันไม่ได้น้องเปี๊ยกเอ้ย เรื่องกางเกงนงกางเกงในเมีย อย่าเที่ยวแตะ อย่าเที่ยวต้อง อย่าไปนั่นมันเสื่อม อย่าแหลงว่า แม่เอ้ย เปลือกนอกแม่อ่านถูก แต่เยื่อในมันกินดอกเอ้ย ออกไป ไป ไป
โอ้แล้วสั่งพูนเปี๊ยกพี่ชาย โอ้แล้วบ่าวไอ้กว่าบ้าน สั่งพูนเปี๊ยกพี่ชายกว่าบ้านแล้วตาหวานตะรีบอก ขณะนี้นอกแค่ อยากพาชายแม่เคียงคู่อยู่ชีวา นี่งามตานี่แมวบาง นี่ว่าเรียบอย่างอย่างไป หากเดินทางนี้ประสบพบเนื้อคู่ ยอดจับทูจะนำพา กลับมาสู่แก่ยาย เดินทางยังไม่ประสบพบผู้ใด จะแต่งไทยแล้วเติมตอก โอ้แล้วผมจะหยิบยกสุริยา จะแต่งไทยแล้วเติมตอก โอ้แล้วบ่าวยกนิยาย